คุณผู้ชมคะโควิด -19 ได้ส่งผลต่อวิถีการใช้ชีวิตของผู้คนจำนวนมากโดยเฉพาะรูปแบบการทำงานเมื่อพูดถึงว่าจากนี้ไปจะต้องทำงานที่บ้านกันมากขึ้นแต่จริงๆการทำงานที่บ้านเกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้วนะคะโดยเฉพาะกลุ่มบริษัทด้านเทคโนโลยีส่งผลอย่างไรแล้วกำลังฉายภาพให้เห็นอนาคตในการทำงานในการใช้ชีวิตอย่างไรคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะต่อไปวิถีชีวิตใหม่ที่เราพูดกันเรื่องทำงานที่บ้านจะกลายเป็นเรื่องปกติไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ คนมักจะคิดว่าต่อไปการทำงานที่บ้านนะครับจะเป็นวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal กันครับ วันนี้จะพาไปดูว่าต่างประเทศนั้น วิถีชีวิตใหม่เริ่มปรากฏโฉมขึ้นมาจากการทำงานที่บ้านในรูปแบบใหม่ขึ้นมาแล้วครับ
จริงๆบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ก็ใช้รูปแบบทำงานที่บ้านกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วเมื่อเกิดโควิดระบาดนะครับ ก็จะเห็นว่าบริษัทชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook นะครับ Twitter ต่างประกาศให้มีนโยบายให้พนักงานทำงานที่บ้านได้ครับ และผมคิดว่านี่อาจจะเป็นโฉมหน้าหนึ่งของความเป็นปกติใหม่ในโลกอนาคตหลังโควิดครับ
ตอนนี้บริษัทแต่ละบริษัทที่เริ่มทำไปแล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างคะอาจารย์
ครับแม้กระทั่งยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีนะครับ3บริษัทที่เราพูดชื่อมา เวลาบอกว่าให้ทำงานที่บ้านได้ ก็ยังคนละสูตรกันนะครับ เช่น Facebook นะครับจะแบ่งพนักงานออกเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งทำงานที่บ้าน กับกลุ่มหนึ่งที่มาทำงานที่สำนักงานนะครับ โดยบอกไว้ว่าภายใน 10 ปีอยากให้มีพนักงานทำงานที่บ้านได้สักประมาณครึ่งหนึ่งครับ แต่ตอนนี้ขอเริ่มจากบางกลุ่มก่อน เช่นเริ่มจากวิศวะอาวุโสก่อน แปลว่าคนที่คิดว่าสามารถรับผิดชอบงานได้ดีไปเริ่มต้นก่อนได้นะครับ แต่อย่าง Microsoft นะครับไม่ได้แบ่งคนเป็น2กลุ่ม แต่ให้ทุกคนนะครับแบ่งเวลาเป็น2ส่วน ส่วนจะทำงานที่บ้านก็ได้ ส่วนมาทำงานสำนักงานก็ได้ครับ ยืดหยุ่นกันตามใจ แล้วแต่ว่าแต่ละทีมนะครับจะมีนโยบายกันยังไง ส่วน Twitter ไปไกลสุดเลยครับ บอกว่าทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่สบายใจนะครับ แปลว่าพูดง่ายๆให้อนุญาตทำงานที่บ้านได้นะครับ แล้วทำแบบนี้มาแล้ว2ปี พบว่าใช้ได้จึงจะทำต่อไปครับ
แต่ก็คงจะไม่ใช่ทุกงานใช่ไหมคะที่สามารถทำงานจากที่บ้านได้นะคะ
โดยทั่วไปนะครับ งานที่เป็นงานสำนักงานนะครับ จะทำงานที่บ้านง่ายกว่า พูดง่ายๆก็คืองานในภาคบริการหลายอย่างครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเป็นผู้บริหารเป็นนักวิชาชีพ เป็นวิศวกร เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับหรือเป็นนักบัญชีหลายลักษณะทำงานที่บ้านได้ แต่ถ้าทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรืออยู่ในแปลงเกษตรนั้น แน่นอนว่าอาจจะทำได้ยากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามาดูลักษณะงานแล้วประเทศพัฒนาแล้ว ซึ่งมีงานสาขาบริการมีงานสำนักงานเยอะกว่า ก็จะสามารถทำงานที่บ้านได้มากกว่านะครับส่วนประเทศไทยนั้นอยู่กลางๆครับมีงานบางส่วนเข้าสู่สาขาสมัยใหม่ สามารถทำงานที่บ้านได้มากขึ้น และเริ่มมีบริษัทไทยครับที่ทำงานที่บ้านกันมากพอสมควร
พอปรับมาทำงานที่บ้านแล้ว ส่งผลอย่างไรหน้าตาของสำนักงานก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะครับสำนักงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับปัจจุบันนะครับในประเทศไทยถ้าไปดูสำนักงานส่วนใหญ่ยังทำงานกันอยู่ในคอกเป็นคอกคอกใครคอกมันนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนมีที่นั่งประจำการออกแบบสำนักงานว่าต้องมีพื้นที่ขนาดไหนก็จะนับตามจำนวนพนักงานครับและถ้าเกิดเป็นพนักงานอาวุโสมักจะมีพื้นที่ใหญ่หน่อยถ้าเป็นผู้บริหารก็แปลว่าอาจจะมีห้องนะครับนี่คือพื้นที่สำนักงานอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันแต่ในอนาคตอันใกล้แล้วเริ่มมีบริษัทไทยเริ่มทำแล้วนะครับเริ่มมีการจัดพื้นที่สำนักงานตามลักษณะกิจกรรมครับมีทั้งที่นั่งที่นั่งประจำและมีพื้นที่ที่นั่งรวมกันคล้ายๆกับ co-working space ครับและแต่ละจุดนั้นยกคอมพิวเตอร์เข้าไปนะครับสามารถใช้งานได้เลยเพราะว่ามี Wi-Fi นะครับมีอินเทอร์เน็ตมีเครื่องอำนวยความสะดวกด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอยู่ทุกจุดในสำนักงานครับแต่ถ้ามองไกลอีกนิดนึงก็มีผู้สันนิษฐานว่าต่อไปการออกแบบพื้นที่จะยึดตามประสบการณ์ครับ ว่าต่อไปอยากจะให้จุดไหนมีประสบการณ์ยังไงจะเป็นจุดที่ความร้อนความเย็นใครชอบร้อนใครขี้หนาวนะครับจะอยู่กันยังไงนะครับชอบกลิ่นแบบไหนนะครับจะเลือกที่นั่งได้โดยการที่พอไปถึงแล้วปรับที่นั่งตามประสบการณ์ตัวเองอย่างได้ครับเพราะฉะนั้นการเลือกสภาพแวดล้อมนะครับตามที่นั่งได้นั้นทำได้ก็เพราะว่าต่อไปจะมีเทคโนโลยี IoT คือมีเซ็นเซอร์ครับเช่นมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิช่วยปรับอุณหภูมิตามความชอบของแต่ละคนแต่ละคนได้ครับนี่ก็คือโฉมหน้าของสำนักงานในอนาคตครับ
แต่ถ้าดูรูปแบบการใช้ชีวิตหมายความว่ารูปแบบเมืองการใช้ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปด้วยสิคะอาจารย์
ครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับการออกแบบเมืองนะครับก็จะคิดว่ามีที่ที่บ้านนะครับซึ่งบางทีอยู่จุดหนึ่งแล้วก็ที่ทำงานนะครับซึ่งอยู่กลางเมืองอย่างในประเทศไทยคนทำงานสำนักงานจึงอยากจะอยู่กลางเมืองเยอะนะครับเพราะว่าเดินทางไปทำงานที่สำนักงานสะดวกครับแต่ถ้าเกิดต่อไปนะครับการทำงานสามารถทำงานทางไกลจากที่บ้านได้ก็จะแปลว่าคนจะอยู่ในเมืองใหญ่น้อยลงครับนี่คือตัวอย่างของสหรัฐอเมริกาครับซึ่งจะพบว่า ในปีนี้นะครับจะเห็นว่าในขณะที่ราคาค่าเช่าบ้านนะครับในเมืองใหญ่นะครับบริเวณที่เป็นใจกลางเมืองจะราคาตกลงก็แปลว่าคนมาเช่าน้อยลงในขณะที่ชานเมืองนะครับพบว่าราคาฟื้นตัวเร็วกว่าก็แปลว่าคนน่าจะย้ายออกจากเมืองใหญ่ใจกลางเมืองไปสู่ตัวชานเมืองครับและการย้ายบ้านแบบนี้นะครับจะก่อให้เกิดผลกระทบหลายอย่างเช่นการคมนาคมขนส่งปริมาณการจราจรย่อมจะต้องเปลี่ยนไป และในสหรัฐอเมริกาครับการเก็บภาษีนั้นเก็บตามพื้นที่ก็แปลว่าลักษณะการเก็บภาษีเปลี่ยนไป บริการสาธารณะต่างๆก็ต้องออกแบบกันใหม่ครับถ้าเกิดคนย้ายถิ่นฐานเพราะฉะนั้นการทำงานที่บ้านจะกลายเป็นตัวผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ไปสู่ความเป็นปกติใหม่หลังโควิดถูกควบคุมได้แล้วครับ
การมากระจุกตัวกันอยู่ในพื้นที่เมืองการจราจรต่างๆก็อาจจะลดลงสิ่งแวดล้อมน่าจะดีขึ้นไหมคะ
หลายคนก็คิดว่าเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งตัวพนักงานเองนะครับอยากทำงานที่บ้านเพราะว่ารู้สึกว่าใช้เวลาได้สะดวกขึ้นจัดภารกิจต่างๆตามจังหวะก้าวของชีวิตตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายบริษัทจึงพยายามเปิดให้มีการทำงานที่บ้านครับและเมื่อเกิดทำงานที่บ้านโลกก็จะเปลี่ยนไปสำนักงานจะเปลี่ยนไปเมืองจะเปลี่ยนไปการเดินทางจะเปลี่ยนไปบริการสาธารณะก็จะเปลี่ยนไปครับนั่นคือโฉมหน้าของโลกอนาคตที่เราเริ่มเห็นแล้วจากต่างประเทศครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะคุยกันว่าแล้วเมืองไทยเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นครับบริษัทที่มีชื่อเสียงเริ่มมีนโยบายแบบนี้ ในการทำงานที่บ้านกันมากน้อยขนาดไหนแล้วครับ
ค่ะน่าสนใจอย่างมากนะคะเพราะว่าอาจจะหมายถึงคุณภาพชีวิตเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่เป็น smart life มากขึ้นไหมคะ
ครับและก็อาจจะมีคนที่เสียหายนะครับจากนโยบายทำงานที่บ้านก็ได้ครับและเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ค่ะเอาละค่ะเรื่องของผลพวงจากโควิด -19 ที่ไม่ได้เฉพาะเกี่ยวข้องกับการจัดการการแพร่ระบาดแต่หมายถึงรูปแบบการใช้ชีวิตที่กำลังปรับเปลี่ยนกันอย่างเป็นระบบทั้งสังคมไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะในระดับโลกเลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ